นิสัยของหมาพันธุ์นี้เลยนะครับ ชอบกัดรองเท้า อย่าเอารองเท้าไว้นอกบ้านเด็ดขาด ไม่งั้นไม่เหลือนะครับบอกเลย เนี่ยแต่เล็กแต่น้อย ทั้งรองเท้าทั้งขากางเกง นิสัยของเขา หางตั้งสวยนะครับ มุมขาหลังก็มี หลังแข็ง ชอบสีตัวนี้ สีเข้มได้ใจเลยล่ะ สังเกตเส้นหลังครับเส้นหลังตรงเป๊ะ